สวัสดีครับผมออสนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ คืออาศัยว่าใจรัก แล้วก็ชอบงานด้านนี้มาก เกี่ยวกับพวกยอดมนุษย์ พวกไซไฟ พวกการต่อสู้แอคชั่นที่แบบสนุกสนานนะครับ ก็งานนี้เป็นงานชิ้นที่สองของสิงหราชทีมนะครับ ที่ที่ถอยงานด้านไซไฟออกมา เป็นอะไรที่ใฝ่ฝันตอนเด็กๆที่อยากจะทำชื่อมันว่า Paradox Paradox ของ หนังเรื่องนี้คือความหมายมันจริงๆก็คือว่าการที่เราตั้งใจทำอะไรสักอย่าง หรือว่าเราเดินไปทางหนึ่งแล้วผลลัพธ์มันกลับมาไม่ใช่อย่างที่เราคิด มันเป็นอะไรที่แตกต่างกันอีกอีกขั้วไปเลยอย่างเงี้ย นั่นคือสิ่งที่เราอยากนำเสนอของหนังเรื่องนี้ แล้วก็หนังเรื่องนี้ยอมรับอย่างหนึ่งครับเป็นการเป็นการพัฒนา บุคลากรแล้วก็คือพัฒนาด้านกราฟิกอีกขั้นหนึ่ง คิดว่าเต็มที่ฮะ
สวัสดีครับ ผมชัยยะตะวิริยะนันท์นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำงานในที่บริษัท อาร์ พี เจ Entertainment ทำงานเป็น ในด้าน ทรี ดี Modeler แล้วก็ Animator ที่ผ่านมาของผม ส่วนมากก็มักจะเป็นกับทางบริษัท อาร์ พี เจ Entertainment ซึ่งผมก็มีส่วนร่วมในการทำอนิเมะอย่างครอบครัวพอเพียง แล้วโดยที่ล่าสุดเนี่ยผมทำงานเป็นทางด้าน Animator ให้กับ Animator ให้กับแอนิเมชันเรื่อง Dino Master ซึ่งเป็นผลงานของทาง อาร์ พี เจ Entertainment เช่นกัน แต่ผมก็หวังไว้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมจะได้มีโอกาสในการทำผลงานส่วนตัวของผม ซึ่งมันน่าจะเข้าฉายออนไลน์ทาง YouTube ในเร็ววันนี้นะครับ มีความใฝ่ฝันที่จะ มีส่วนร่วมในการสร้าง สร้างโปรเจกต์หนังไทยหรือหนังแนวจำพวกไซไฟแฟนตาซี ที่มีคุณภาพเข้าค่ายระดับแบบ international โดยที่ผมหวังไว้ว่าหนังในประเทศไทยของเราจะสามารถพัฒนาได้ในอีกรูปแบบหนึ่งที่นอกเหนือไปจากหนังแนวตลกแนวหนังผีหรือหนังรักโดยที่เราอยากจะใส่ความหลากหลายแนวเข้าไปด้วยกัน ที่ผมมารวม มาร่วมกับ ทางทีมสิงหราชกาวินเคทีมนี้ก็เพื่อ ก็เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวที่เรา จะได้ มีโอกาสในการทำผลงาน ผลงานบางอย่างที่อาศัยศักยภาพของผมในแบบที่สูง ในในแบบที่มันมีมากกว่านี้นะฮะ ผมรับบทเป็น มนุษย์หุ่นยนต์ซึ่งเป็นตัวผู้ร้ายในเรื่อง ในตัวหนังตัวนี้เนี่ยมันก็ได้ให้โอกาสผมเนี่ยได้ทำศักยภาพในการด้าน ทรี ดี โมเดล โดยที่ผมจะทำการสร้างตัว ทรี ดี โมเดล ของตัวหุ่นยนต์ซึ่งซึ่งจะปรากฏมาในตอนท้ายๆ
ก็ติดปัญหาฝนอยู่วันเนี้ยแต่คิดว่าคงไม่น่าจะหนักนะเพราะมันตกนี้มันตกแบบหยอกๆอ่ะ เออ เดี๋ยวเราก็ต้องเล่นซีนแบบประมาณว่า หนีการตามล่าของคุณจุกเงี้ย คือคุณจุกเนี่ยมาถึงปุ๊บก็โชว์พลังโชว์พาวเต็มที่อย่างเงี้ย
Action Cut Action Cut Action ครับ โอเค ฮัลโหล action โอเคครับ ตีนด้วยใช่ไหม อ่ะคุณตุ๊กคนตีน <laughs> เอา สามสี่ action กวนตีน อ่า อ่า บันทึกอยู่ครับ เอาเอาใหม่นะครับ action ตกใจ อ่า โอเค
ได้ปะ
ได้ได้ได้ action ครับ action เอาวิชยาต้องยกมือสูง อ่าครับผมเอาใหม่ action โอเคครับ อ่า อ่า action ครับ action ครับ action อ่าเล่นเล่นกับพี่ออสเลย เล่นเหมือนเดิม action เออนะให้โดนหน้าเออ เล่นทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เป็น slow ครับ เราเอาให้โดนเลย อ่ะเหยียบได้เลยครับเหยียบเหยียบให้โดนเลย อ่าถือว่านวดวัดโพแล้วกัน อืม เดี๋ยวนะครับ อ่าขออีกทีครับเตะ อ่าเตะเลยครับเตะเหมือนเตะโซดาแต่เตะเบานะ <laughs> เออนั่นแหละ โอเคครับ cut โอเค Action Cut
เคยลองไปสมัครบริษัทที่เป็น storyboard แล้วแล้วเขาก็เรียกไป test งานผมว่าเนี่ยคือแบบ สมัครที่ไหนก็ได้ ส่งไปครับส่งไปให้เขาด้วยแล้วเขาก็เรียกไป test งาน test งานคือ test งานปกติจะ test งานนานไปหน่อย
โอเคครับ
อยากจะให้ดูความพยายามนะฮะเพราะงั้น ถึงจะได้ออกมาไม่ดีอย่างที่พวกคุณคิดไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เชื่อได้นะครับว่าจะพัฒนาให้ให้มันมากกว่านี้อีกยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณมากครับ
สำหรับผู้ที่คิดฝันที่อยากจะร่วมในการทำหนังสั้นหรือแอนิเมชันนี้ผมก็ขอขอแนะนำว่า จงอย่าได้กลัวที่ ที่จะทำออกมาไม่ดีเพราะเราก็ถือว่าผิดเป็นครูซึ่งเราจะสามารถพัฒนาผลงานของเราไปได้เรื่อยๆถ้าเราหมั่นทำเข้าทุกวันและคอยเรียนรู้ตลอด โดยที่ว่าสำหรับผู้ที่ทำผลงานในหนังสั้นหรือแอนิเมชันนี้ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถ สามารถขอความช่วยเหลือจากทางสิงห์ราชกาวินทีมโปรดักชั่นด้วยนะครับ